นึกภาพดูสิครับเพลงเด็กๆเพลงหนึ่งที่ดูธรรมดาเหลือเกินกลับกลายเป็นไวรัลระดับโลกมียอดชมทะลุ 1.6 หมื่นล้านครั้งและผลักดันบริษัทเล็กๆจากทีมงานแค่ 3 คนสู่ยักษ์ใหญ่มูลค่ากว่า 400 ล้านดอลลาร์ในตลาดหุ้นเกาหลีใต้นี่คือเรื่องราวน่าทึ่งของ Baby Shark และ Pinkfong ที่ไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จแต่ยังปูทางให้แฟรนไชส์ใหม่ๆอีกด้วยน่าสนใจใช่ไหมมาดูกันว่าเรื่องราวนี้เริ่มต้นยังไงและทำไมถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องขัดแย้งที่หลายคนอาจไม่คิดฝัน ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 สำนักข่าว BBC ได้รายงานเรื่องราวที่น่าสนใจมากเมื่อคิมมินซอกผู้ก่อตั้งตัดสินใจเผยแพร่คลิปเพลงเด็กสั้นๆยาวเพียง 90 วินาทีในเดือนมิถุนายน 2559 เขาคงไม่คาดคิดเลยว่าคลิปนี้จะกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเพลงนั้นก็คือ Baby Shark บทเพลงที่จังหวะติดหูไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ลืมไม่ได้และมันยังเป็นวิดีโอที่มีผู้ชมสูงสุด ในประวัติศาสตร์ YouTube ด้วยยอดชมมากกว่า 1.6 หมื่นล้านครั้งเลยทีเดียว เพลงที่ดูเรียบง่ายนี้กลับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากช่วยให้ Pinkfong ซึ่งเดิมเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆกลายเป็นบริษัทสื่อใหญ่โตมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์และยังเปิดประตูสู่การลงทุนในตลาดหุ้นเกาหลีใต้ด้วย สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับ Pinkfong ให้ผมอธิบายสั้นๆนะครับบริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2553 ด้วยชื่อเดิมว่า Smart Study มีพนักงานเริ่มต้นแค่ 3 คนเท่านั้นรวมถึงคิมมินซอกและดงอูซนซึ่งเป็น CTO หรือหัวหน้าทีมเทคโนโลยีของบริษัทคิมเคยเล่าว่าออฟฟิศตอนนั้นเล็กมากจนทีมงานแทบไม่คาดหวังเงินเดือนด้วยซ้ำต่อมาบริษัทปรับทิศทางมุ่งเน้นเนื้อหาสำหรับเด็กเล็กโดยเปลี่ยนเป็นเกมและสื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายขึ้นและนั่นคือช่วงที่ Baby Shark เกิดขึ้นจริงๆในปี 2565 บริษัทได้เปลี่ยนชื่อเป็น The Pinkfong Company ซึ่งตั้งตามตัวการ์ตูนสุนัขจิ้งจอกสีชมพูปัจจุบันมีพนักงานมากกว่า 340 คนและมีสำนักงานสาขาในหลายประเทศอย่างโตเกียว เซี่ยงไฮ้ และลอสแอนเจลิส และเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา Pinkfong ก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นเกาหลีใต้สำเร็จ หุ้นยังพุ่งขึ้นกว่า 9% ในวันแรก ซึ่งทำให้มูลค่าบริษัททะลุ 400 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนต้นกำเนิดของเพลง Baby Shark เชื่อกันว่ามีที่มาจากสหรัฐอเมริกาในยุค 1970s และถูกนำมาร้องเล่นในค่ายพักค้างแรมสำหรับเด็กคิมอธิบายว่าความสำเร็จของเพลงนี้มาจากองค์ประกอบหลายอย่างเช่นจังหวะเร็วๆที่คล้ายกับเคป๊อปซึ่งเป็นดนตรีเกาหลีที่หลายคนรู้จักติดหูเหมือนบทสวดมนต์ส่วนสำคัญที่สุดคือเด็กๆจำได้ง่ายแต่ผู้ใหญ่ก็ลืมไม่ได้ลองคิดดูสิครับทำไมเพลงเหล่านี้ถึงติดหูขนาดนั้นเพราะมันใช้จังหวะซ้ำๆและเมโลดี้ที่เรียบง่ายแต่มีพลังในการกระตุ้นการเคลื่อนไหว เพลงนี้ไม่ได้ดังทันทีนะครับแต่เริ่มเป็นไวรัลเมื่อคลิปเต้นรำถูกเผยแพร่ในงานกิจกรรมสำหรับเด็กในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากนั้นก็แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วในปี 2563 มันกลายเป็นวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดใน YouTube รายได้จาก Baby Shark ช่วยให้บริษัทได้ครึ่งหนึ่งของรายได้รวมในหลายปีหลังเปิดตัวและยังต่อยอดเป็นสินค้าต่างๆการแสดงและเนื้อหาใหม่ๆอีกมากมายตัวอย่างเช่นมีตุ๊กตา Baby Shark ที่ขายได้ดีทั่วโลก หรือแม้แต่แอปพลิเคชันเกมที่เด็กๆชอบเล่น แต่ที่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดและอาจกลายเป็นเรื่องขัดแย้งในปี 2562 Pinkfong ถูกกล่าวหาว่าลอกเพลงจากนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน แต่ศาลฎีกาเกาหลีใต้ตัดสินว่าเพลง Baby Shark อยู่ในสาธารณสมบัติ Public Domain ซึ่งหมายถึงเพลงที่ไม่มีเจ้าของเฉพาะแล้ว และ Pinkfong ชนะคดีนี้สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยเสริมความมั่นใจให้กับนักลงทุนก่อนเข้าตลาดหุ้น แต่ยังจุดประกายคำถามว่าการที่เพลงอยู่ใน Public Domain หมายความว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้อย่างเสรีหรือไม่ และถ้าเช่นนั้นแล้วทำไมถึงมีข้อกล่าวหาเรื่องลิขสิทธิ์นี่ อาจเป็นประเด็นที่หลายคนเห็นต่างกันบางคนบอกว่า มันยุติธรรม เพราะเพลงเก่าที่ไม่มีเจ้าของแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าควรมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นในการปรับให้เข้ากับยุคดิจิทัล แม้ว่า Baby Shark จะยังทำรายได้กว่า 25%ของบริษัทอยู่แต่ Pinkfong กำลังพัฒนาแฟรนไชส์ใหม่ๆ เช่น BB Fin และซีลุกโดย BB Fin ทำรายได้มากกว่า Baby Shark แล้วประมาณ 40%ของรายได้ทั้งบริษัทแต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า Pinkfong ยังต้องพิสูจน์ว่าสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่พึ่งพาเพลงเดียว บริษัทได้ระดมทุนได้ 52 ล้านดอลลาร์จากการเข้าตลาดหุ้นเพื่อขยายเนื้อหาภาพยนตร์และตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติม คิมยืนยันว่าเป้าหมายในอนาคตคือการเป็นผู้ผลิตเนื้อหาที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี โดยใช้ข้อมูลจากการรับชมและพฤติกรรมของผู้ชม เพื่อพัฒนาเนื้อหาที่ดีขึ้น เช่น การใช้ AI เพื่อสร้างเนื้อหาส่วนตัวสำหรับเด็กแต่ละคน ซึ่งจะช่วยให้เนื้อหาเรียนรู้สนุก และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อ้างอิง bbc.com https://www.bbc.com/news/article/cn8xcgw623 go อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์รอบโลกทั้งหมดได้ที่นี่ https://moneyandbanking.co.th/category/new-update/world-news/ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ มองว่าการสำเร็จของ Baby Shark เป็นโชคชะตาหรือความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆ หรือว่าประเด็นลิขสิทธิ์ที่เกี่ยวกับ Public Domain ควรมีการปรับปรุงกฎหมายหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองต่างๆ นี้